สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วเด้อค่ะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็จะพาทุกคนมากินไก่ต้มน้ำปลาตัวใหญ่ๆจ้าทุกคนกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บจัดจ้านเหมือนเดิมจ้าทุกคนข้นๆเลยจ้ามื้อนี้ จ้าผักนุชก็สิมีซ้ำนี่แหละจ้าทุกคนบ่เน้นผักจะเน้นแต่กับนะจ้าเนาะ ไปจ้าทุกคนไปแซ่บๆนำกัน มาจ้าทุกคนมาแซ่บๆกันนุชต้มไปเปื่อยเลยเนาะจ้าเนาะนี่ ฮ้อนๆยังห่วยๆอยู่นุชบ่รู้ว่าทุกคนเห็นไออันบ่จ้ะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งเด้อจ้ะมาจ้ะทุกคนน่องใหญ่ๆเลยจ้ะ ตัวไก่หอมน้ำปลามาก เปื่อยหลุดลุ่ย นุชต้มนุชก็บ่ได้ต้มเปื่อยขนาดนั้นหรอกจ้ะ แต่นุชเอาไว้ในหม้อเนาะจ้ะมันร้อนมันก็เฮ็ดทำความ เขาเรียกหยัง แบบเหมือนมันต้มไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะนุชบ่ได้เอาออกจากหม้อมันก็เลยเปื่อยเลยบัดนี้ เปื่อยคักมาจ้ะทุกคน ฮ้อน ห่วยๆ อร่อยมาก นุ่มสุดๆ คุยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ จับไปแต่ละทีนี่เปื่อยคามือเลยเนาะ อยากได้ไก่บ้านบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ แต่ที่นี่เขาบ่มีขาย ฮอต ฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ ตูดไก่นั่นหายไปไหน หาตูดไก่ อ๋อ เอ้า no คิดว่าตูดไก่มันบ่แม่นตูดไก่เนาะจ้ะเนาะ คอไก่ จุ่มลงไป เผ็ดจ้ะทุกคน พริกหลายเม็ดมาก หนังมัน มีไผชอบมักกินหนังไก่คือนุชบ่จ๊ะ หนังไก่เน้นๆ อิ่มละจ้ะทุกคน กินบ่หมดดอกจ้ะ โตมันใหญ่แฮงเนาะจ้ะเนาะ นุชก็กินได้แค่ประมาณซีกบน ซีกบนแล้วก็ขาแขน จ้าทุกคน ไปละจ้าทุกคน จั่งใดนุชก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะทุกคนเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย